ครับผมเมนูสองสำหรับเสาร์นี้ครับ วันหยุดครับ ต้มซั่วกบให้พี่น้อง
ครับครับ ดูครับดูดูดู ต้มจน เปื่อย
ต้มเป็นโต้เลยครับ
ต้มเป็นโต้ ดูครับดูเด้อพี่น้องเด้อ ดู
ปรุงไงปรุงเอา
ปรุงเนาะเนาะใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้ยัดได้ไหมยัดเข้าไปได้ไหม ผงนัวผงนัวผงนัว บ่ซื้อเขาแน่นี่บ่ซื้อ
เบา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 
เบาได้เบา เบาได้เบา มาครับมา ตามด้วย พริกยายวัน หอมที่สุดในหนองตะมะ เบาได้เบา
นี่นะยังจัดจ้าน
มา น้ำปลานิดๆ
เอาละสิความสัมพันธ์สะดุด
เขาครัวตามไป มาพี่น้องมามา เขาเที่ยงเขาเที่ยงเขาเที่ยง
เที่ยงแล้วบ่นี่
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ววันเขาเช้าเขาเที่ยงนี่ สองเมนูเนาะไม่เนาะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ชีวิตดีกว่ามีกันและกัน
มาพี่น้องมา สัวครบสัวครบ
เอาเห็นว่าเอาซื่อสัตย์แต่เขาบ่หักขาเด้
เอาใส่ผักลูกมันนี่
อีสานอีสาน มาพี่น้อง
สวยเป็นบ้าเลยครับ
บ้านบ้าน ผัก
เฮาจังว่า
ยัดลงไปยัด ยัดลงไปยัด
ไปพี่น้องแซ่บเหมือนกันครับ
โอ้ยแคทออนเลย โอ้ยแคทออนเลยวะขอเข้าดีวะ
เทได้เทเลย
มา ยัด
พี่เพลงเนี่ย
เพลงระเบิดเด้อเพลงระเบิดเด้อเด้อ เดี๋ยวอยู่ข้างนึงมาไอ้เต้มาเดี๋ยวพี่หัวหน้าไข่
กินข้าวครับกินข้าวครับ
นะอีเขาได้ไหมนี่ฮะ
จากข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงครับตอนนี้
แนะนำ มา
บอกคลิปเดียวกันเหรอคลิปใหม่
เออเอามา ต้มกบบอกดิละ กบ
ตักเลย
กบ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 
แม่นต้มเขียดนะครับต้มกบ จะกบปะครับนี่
ยัด
กบได้ไงได้นี่
เทลงไป นี่
หล่นหม้อ
เล่นหม้อ
เอาจุยซิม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 
มา
ทิมตรงนี้เขาเข้าไปเลย
กินตอนหอดเด้อ
ไม่กินไหนเบิด
อ๋อ
เขาครับเขา ต้มให้ปลาขามแล้วต้มกบ นี่เด้ จับจับจับ
ไง
ตับมันตับตับกบไปตับกบ
อำลำอำลำอำลำ อำลำ เบิ้ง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 
อื้อหือ้
เอ ย ยอด
กินตอนเย็นเลยกินตอนหอดเลย
ยอดแห้งยอดแห้ง
เอา มาเนี่ยช่วยกันทีละ
เออช่างเลยเฮียก่อน ตาเจ้ากล่องมาตาเจ้านี่จะไปหาเจ้า
มึงเกือบ
กระดูกมัน
ไม่โอ้ยโอ้ยหลวงพี่ มามามา
มามาเรามันมาดอก
อืม
โอ้ยอีดอกอีดอกนึงอีดอกนึงอีดอกนึงกัน
อื้อหื
เฮ้ย
อ
ไปไปเลย
โอ้ย
ต้มเมื่อแล้วป่ะ
ยัดยัดเลยยัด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  แม่ง เป็นหยอดแห้งเนาะ
โอ้ยส่วนกูบ้าเนาะ
กินผักเมื่อเด้อ ผู้ใดว่าเมื่ออยู่นี่ละ
โอ้ย หยอดแห้ง ดังนี้ดังนี้คำนี้ดังนี้คำ
พ่อบอกกูบ่พอได้บ่มีเด้อ
เออเอาอีกว่าอยู่เห็นมัน ดังนี้นี่
สิหยาบแล้ววะ
โอ้ยแสบคักแสบคัก
ผู้ไทยกินแน่ผู้ไทยบ่กินเลย
อย่ากินเนาะอาจจะเงินกับพ่อแต่ผู้ไทย อย่าไล่กับพ่อแล้ว
ก็เห็นอย่างกันเนาะเอาจังไง
อร่อย ยัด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 
โอ้ยสดเลยบ่อยากฟังสอนเลย
ไม่เอาซ้อนเลยนี่ ยัดเข้าไปยัด เสียบแห้ง
ว่างเรามากินกันเลยว่าง
อืม
ว่างกับพี่มันจะเบิดได้บ่ดิ
โอ้ยแสบแห้งแสบแห้ง ยัดไปยัดยัดไปก่อนยัด
เนี่ยสี่
อ้าย
หมอแห้งแล้วนี่
โอ้
แห้งแห้งเขาดิบ่แม่นซ่อนเบิดดอกมันอยากกินคำใหญ่ บักนี่
นี่เบิ่งเด้อ
สุดยอดหน่อยไหมสุดยอดหน่อยไหม
สุดยอด
สุดยอดว่าจะว่า
ว้ายแซ่บเท่าใด
ว้ายลองเนี่ย
เป็นระเบิดเดียว เราเอาไหม มันถือจ้วนขโมยกินเพี้ยวเพี้ยวเบิดเลย
มาหรอ กินนี่ก็ตาม
ใจเนาะ ตบมือว่าดิ
เนาะมันใส่ต้มบึ้งเลย ของบ่ค่อยกินเจอได้ต้มบึ้งอยากลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมนูหนาเมนูหนาตบมือ
ต้มบึ้งตัวนี้กำลังดังเลยตัวนี้คนตกนะมีคนเฮ็ดหลายอยู่เลย นี่น้อยแซ่บบ่ทั้งหมด
โอ้ยผมอยากวางสอนเลยไอ้เอ้ย ยัดเข้าไป
ที่ใต้นี่ล่ะ
สดแห้งไงสดแห้งไง
จ้วก
อยากจะบอกพ่อ โชคที่กบบ่เป็นดอกนี่เขาโยนกระดูกให้มันก็บ่กิน
แล้วควัน เกี่ยวไว้หน้าต่างเขาลงมา
ขวานกูเอาขึ้นทุกขวดได้ไหม
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ยอดแห้ง
ขอบคุณพี่ส้มทำกับข้าวนะครับ เขาทิมมือระบอกแม่เนี่ย ไม่ทักไหม ก็มันนี่หน่อย
ยังเลยเต็มอยู่ ก่อนที่เอาบ่
ทัก
นี่เอาบ่ต่อมันคือจะให้
บอหน่อยๆนี่หน่อยว่าบ่ได้เอาใหญ่
มีหน่อยแล้วดอกมันเลยคัก
โอ้ยเอาไปยังไง
เอาไปปลูกดอกเอาเรื่องเอาไปปลูกเครื่องไม้
เอาอะไรตาข้อออกเที่ยพื้นที่เขาอยู่อยู่อยู่
มันมาปลูกเครื่องไม้มันก็
โอ้ยคักเนาะเห็นเลยเนาะคักบ่ช่วยคักบ่
คักอยู่
เอ้ย จ่อยไว้จะบายจ่อยจะบาย
มันบ่เข้มเลยวะ กลัวเต็มที่เลย มันยังบ่เข้มอีกพวกนั้นใส่ตะป้ามาอีกโอ้โห
โอ้กำลังสามจานเลยบ่ดิ
ฮะ
กำลังสามจานเลย
เฮียกำจะไปเฮียกำ มันแสบนะมันจะว่าง
ป้ามัน ผมมันนอนในไอ้ท้องเลยผมเด้อ
อยู่ล่างที่เนี่ยเนื้อล่าง
นี่
เนื้อเนี่ยครับว่าแซ่บๆ อยากให้ทนละ อยากให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดนี่ละ
หนังพ่อครับ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ครับเอาทีมงานลาพี่ลาน้องเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด
น้
คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ
คลิปหน้าเดี๋ยวพอไหมครับพี่น้องคลิปนี้พ่อจะมีนะครับ EP นี่เดี๋ยวพ่อกันนะครับ
ตอน ตอนมันเบิดแล้ว
ำไม่จำไม่ได้
ตอนไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ